ระวังนะเจ้า ป้ายเปิ้นเตือนแล้ว อันตรายถึงชีวิตเด้อ เพราะว่าไม้มันกูดตอนช่วงตี้ลมพายุวันนั้นละน้ำท่วมหมู่บ้านอะ ไปเขียนนะ Achtung ต้นไม้ ต้นไม้จะร่วงใส่ อันตรายถึงชีวิตอะ คนยังไปกันอยู่ โอ้ มันเป็นยา ตอนนี้มันฮ้อนละ แต่ถ้าฝนตกมาระวังนะ นะ เปิ้นติดป้ายจะอี้แล้วนะ ถ้าเปิ้นติดป้ายห้ามแล้วยังดื้อดึงไป <laughs> อันตราย เปิ้นบ่รับผิดชอบเด้อ โอ้ย แต่เฮาเดินบ่เป็นหยัง เฮาจะเดินเข้าหมู่บ้านแล้วเจ้า นี่ ไปหมู่บ้านไปทางโน้นนะคะ ไปทางนี้ก็ได้ ไปทางนี้ก็ไปออกตรงตี้ซื้อกับข้าววันนั้น แต่ถ้าไปทางนี้ก็กลับตางเดิม กลับตางเดิมตะกี้เนี่ย ตี้อัน อันนั้นน่ะ ตี้เขาเอาหมามาแอ่วกันนั่นน่ะ ไปเจ้า สารวนลง วู้ วู้ อากาศดีขนาด มาเดินเล่นในวันอากาศดีๆ นะคะ เห็นไหมคะ เปิ้นไถนาอยู่หั้นนา หนุ่มสาวก็มานั่งอาบแดดหั้นนะ แก้ผ้าอาบแดด ถ่ายก็บ่ได้ วู้ นี่ดงอันนี้ตึงนั่นเด้อ ดงอัน ดอกแกฝรั่งอะ ดอกแกสีขาวนั่นน่ะ นะ เนี่ย ดงดอกแกฝรั่งตึงนั่นน่ะ นี่นะ หน้าเดือนพฤษภานี่นะ ขาวเพี้ยนะนี่นะ เนี่ย อันตรายนะนี่นะ ดู ดูมันตัดต้นไม้ข้างตางอะ ถ้าบ่ตัดมันตกใส่คนน่ะ อันตรายนะนี่นะ